สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมควายงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปเปิดราคาให้พ่อพี่น้องรับชมว่าราคาควายมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะจะขึ้นจะลงหรือจะขยับจังใดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะมีควายงามๆหลายตัว บ้านสมหวังชาแนลสุภาพพี่พาน้องออกชมรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะเปิด ราคาให้พ่อแม่น้องชมทุกสายแล้วพี่น้องงัวควายทุกสายสีมาเปิดชิปกับควายหอยหมูงามๆมื้อนี้เพิ่นได้มาสายพอพันธุ์พี่น้อง พอพันธุ์งามๆนี่ ตัวอย่างเดี๋ยวจะ มาพบมาพ้อกับหอยหมูเพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลัง ขายอยู่ ควายเพิ่นมีแต่งามเลยพี่น้องควายพอพันธุ์ สายพอพันธุ์พี่น้องเปิดคลิปงามๆครับสายพอพันธุ์ก่อนอื่นก็ฝากนะพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแหน่พี่น้อง
ประกวดกล้วยแม่
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่จังหวัดใดก็ทักทายกันมานะพี่น้องให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลเฮา
หางนี่งามโพดมีดอกนอกมาอย่างดี
นะพี่น้องเนาะสปป.ลาวแฟนคลับแฟนเพจทางพุ่นก็ทักทายกันมาเลยพี่น้องเนาะ มาเปิดคลิปกับหอยหมูเพิ่นพี่น้อง
เดิมครับกล้วย
มาทักทาย เพิ่นกำลัง
ว่าโอ้ยคนของมันไปแต่ว่าอยู่
มีคนมาต่อรองเพิ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง
ลูกปลาเงินแท้ๆเลยผู้ใดโม่เลยแต่ผู้อื่นเอาน้ำไหลก็ดีดีเรา
<laughs>
โอ้ยไอ้อีกเนี่ย ไอ้ให้เบอร์โทรพระเจ้าอูเจ้าถามพระเจ้าอูได้เช็คประวัติได้กล้วยตัวนี้เด้อตรวจเลือดค่าตรวจเลือดได้เจ้าจะไปขาย ขออีกเนี่ย
สายยังก็ห้อยหมูนี่ ปาน เงินนี่ยังก็
บักปานเอิญมันน่ะแต่ว่ามันเป็นลูกปลาเงิน
โอ้ปาน โอ้ลูกปานเงินตะเอิญบักปานซื่อๆ
ลูกเงินอุทัยแท้ๆเลยถ้าตรวจเลือดได้เลย
ลูกเงินอุทัย โอเคเพิ่นกำลังได้กันพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
รอจุดวงการอะไรนี่เราซื้อไว้
ห้อยหมูเปิดเท่าไหร่
ไปเราบ่มีแม่มีแต่เราเขียนไว้แม่ ก็เบอร์โทรเอามาไปที่แหละว่าของห้อยหมูซื้อมานั่น ก็พอนั่นพ่ออูนบ่พ่ออูนน้องหลวงปู่ กับยามันเสียแล้วอันนั้นไว้นั่น
<laughs> ห้อยหมูเปิดเท่าไหร่
ของน้องหลวงปู่จุนแม่มองประกวดกล้วยได้ดีไหม
ห้อยหมูเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้90,000 กว่า
อ๋อ90,000 กว่าพี่น้อง
เพิ่นให้60,000
อ๋อเพิ่นก็
แต่ว่าก็ให้เดียวกันนี่ล่ะก็สิได้ขอเพิ่นอีก5,000เพิ่นก็สิให้
เพิ่นกำลังได้กันเนาะเพิ่นกำลังได้กันตัวนี้ของสายปานเงินพี่น้องแต่ว่าเอิ้นเพิ่นซื้อปานซื่อๆว่าซั่น
ให้เบอร์โทรไปเช็คได้เลยมันบ่ต้องจ่ายเงินไอ้
สูงอยู่พี่น้องต้นโตยาวๆสายพอพันธุ์พี่น้องตัวนี้
จ่ายไอ้
สายพอพันธุ์พุ่น ต้นโตงามดีๆ เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์เพิ่นเปิดไป90,000 กว่าพี่น้อง เปิดไป90,000 กว่า แต่ว่ามันสิได้ขายแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งอีกสายหนึ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน ตัวนี้ก็งามพี่น้องตัวนี้ก็งามเดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองกันตัวนี้งามเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยใดเขาวงเขาพี่น้อง วงเขางามงามพูดอ่ะ หน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ เอาไปเป็นพ่อขายพ่อพันธุ์ตัวนี้ใหญ่สูงกว่าพี่น้อง อ่ะยาวต้นโตดีดีหางงามพี่น้องแข้งขาดีว่าเบิ่งรายละเอียดก่อนเดี๋ยวจังสิ ถามห้อยหมูให้พี่น้องพูดอ่ะ ต้นโตดีดีพี่น้องงามตัวนี้ ใหญ่ยาวงาม งามดีพี่น้อง พูดอ่ะ เบิ่งเต็มโตพี่น้องสายพ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์สวยๆหล่อๆเลยพี่น้องหล่องามดีพี่น้องแข้งขาต้นโตพี่น้อง งามของเพิ่นดีตัวนี้สูง ประมาณ100เกือบ160พี่น้องเกือบ160ความสูงเพิ่นพี่น้องใหญ่งามมาก ตัวนี้สายใดห้อยหมู
กูไทยอยู่สั่น
อ๋อบิ๊กอุทัยบิ๊กอุทัยพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าใดห้อยหมูตัวนี้
บวกพร้อม แถวน้ำนมเลย
เพิ่นกำลังอันนี้กันเดี๋ยวจังถามรายละเอียดนะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ งามพุ่นเขางามพี่น้องเขางามงาม เขางาม เบิ่งรอบตัวเดี๋ยวให้ห้อยหมูเพิ่น อันนี้ต่อรองกันอยู่พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะโอ้งามอีหลีควายผู้ตัวนี้พี่น้องอ่ะก็ได้มามีแต่พ่อพันธุ์งามๆเลยพี่น้องพุ่นนะ พ่อพันธุ์งามๆ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำถ้าเพิ่นกำลังเว้ากันกำลังตกลงราคากันตัวหนึ่ง ตัวนี้ถ่ายทำให้เพิ่นไว้เดี๋ยวจังสิสอบถามรายละเอียดเพิ่นให้เพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตัวอื่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่รบกวนเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองสิได้กันควายเพิ่นมีแต่งามพี่น้องนี่ผูกไว้แต่ว่าสายสิคือสิเป็นสายเนื้อพี่น้องตัวนี้สายเนื้อของหอยหมู สายพ่อพันธุ์ถ่ายทำให้แล้วเนาะสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งพี่น้องพี่โซนพี่ มีแต่ควายงามอันนี้มาจาก ใส่นอนนี่พี่น้องควายงามเดี๋ยวสิขออนุญาตในหอยเพิ่น งามมีแต่ควายงาม เพิ่นผูกไว้พี่น้องงามงาม ของผู้ใดเนาะนี่ครับ บ่ มันคือหลายมีแต่เล่นหลายงามคืองามมีแต่งามเพิ่นผูกไว้พี่น้อง โอ้ควายงามของผู้ใดเนาะนี่เนาะ งาม งามดี หอยเวียดพี่น้องหอยเวียดเพิ่นกำลังมาหาควายอ่ะ จ้ะ
ครับผมก๋วยเตี๋ยว ครับผม ตัวบีเฮ็ดไม้น้ำแน่เป็นใบ
หอยซา
ครับผม
ใส่ข้องหอยซา
แม่ลูกครับขายเพิ่นแล้วครับ
โอ้นี่บ่ลูกขายล่ะ
ครับ
ขายเท่าไหร่หอยซา
ขาย53,000ครับ
นี่บ่ลูกเพิ่นโอ้ลูกงามแม่บักใหญ่
ครับ แม่กระท้องพร้อม
53,000แม่กระท้องพร้อมโอ้ลูกชายมาโพดแท้เนาะลูกชายเหลืองอุยหุยงามงามของหอยซาเพิ่นขายเหลือ53เพิ่นว่าพี่น้อง
ครับ
ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคอ่ะย่างต่อพี่น้องอ่ะยังบ่ทันได้รายละเอียดพอพี่น้องรับชมผ่านมาหลายนาทีแล้วพี่น้องอ่ะ มาสวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่
ลูกผู้หรือลูกแม่เนาะครับนี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่โอ้ยลูกเพิ่นพี่น้องลูกงามงามลูกพ่อใดครับ
ลูกฉลามชนครับ
เจ้าฉลามชนพี่น้องเจ้าฉลามชน พ่อดังทางภาคภาคตะวันออกพี่น้อง
บุรีรัมย์
โอ้ใส่บิ๊กบุรีรัมย์โอ้พ่อดังแจนแชมป์พ่อดำพ่อดังของบุรีรัมย์พี่น้องบิ๊กบุรีรัมย์แชมป์ไหมล่าสุดพี่น้องผู้ใดโอ้ยพี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่นอ้อลูกสาวเพิ่น
สาวลูกสาว
ลูกสาวเพิ่น เจ้าฉลามชนพ่อเพิ่นพี่น้องบุ้ย ลูกสาวงามพี่น้องเพราะแม่ พันธุกรรมดีลูกซ้ำนี่ท้องแล้วพี่น้อง
แม่นลูก
ซ้ำโตแล้วปีละโตเนาะบุ้ยพี่น้อง
ครับ
เบิ่งลูกสาวแม่กับพานแล้วใส่พอดังไว้พร้อมสูงเท่าไหร่คือแม่เพิ่น
แม่นทับพันแล้ว สูง141บวก
141บวกแข้งขาตนโตงามพี่น้องวงเขาดีหน้าตาตนโตแม่เพิ่น ท้องแล้วที่พี่น้องใส่กับเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ไว้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเจ้าฉลามชนลูกสาวก็งามพี่น้อง มาฟังราคานำเพิ่นพี่น้องอุ้ยโคมนี่งามเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด75ครับ
75เพิ่นเปิดไว้75,000แม่พันธุ์ถือว่าพันธุกรรมดีพี่น้องลูกซ้ำนี่ แม่ท้องแล้วพี่น้องอุ้ย พอดังพร้อมบ่ธรรมดา75เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นมาจากไสครับ
อยู่โพนทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับผม
093
093
430
430
7826
7826พี่น้องอุ้ยถือว่าเปิดชิปกับควายงามเลยมื้อนี้พี่น้องเปิดชิปกับควายงามควายพันธุกรรมดี ลูก บ่ทันใหญ่แม่ใส่ไว้แล้วกับบิ๊ก บุรีรัมย์พอดัง แจนแชมป์แชมป์ใหม่ล่าสุด อุ้ยสุดยอดสุดยอด75เปิดราคาเอาขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผมผู้ใดสนใจฝากโทรมาพี่น้องอ่ะใส่ห้อยก้อย ใส่ อ่ะมาเบิ่งห้อยก้อยได้มาสองโคม ห้อยก้อยได้มาแต่ละครั้งนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องของห้อยก้อยโอ้นี่โคมหนึ่งอุ้ยเบิ่งแม่บักใหญ่พี่น้อง แม่ใหญ่วงเขาเปิดกว้างครับพี่น้องต้นโตเบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องอุ้ยเล็บดีพร้อมสูงเท่าใดห้อยก้อยนี่
136 37
136บวกพี่น้องลูกสาวหรือลูกชายนี่
ลูกสาวเลย
ลูกสาวพี่น้องอุ้ยสีสันลูกสาวเพิ่น ลูกบ่ทันใหญ่พี่น้องลูกยังน้อยๆอยู่นี่เบิ่งลูกเพิ่นพอ3
3 เดือน
เดือนแล้วว่าซั่นพี่น้อง ลูกสาวนี่พี่น้องเหลืองอุ้ยหุยลูกเพิ่นแม่บักใหญ่พี่น้อง136บวกวงเขาบักใหญ่ ลูกตัวที่ใดห้อยก้อยพอหูบ่
ลูกตัวที่สองเลย
ตัวที่2ว่าซั่นเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้อง
หลังต้นหนึ่ง
เบิ่งเอา โคมนี่เปิดเท่าไหร่ 47เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง47ลูกสาวเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าลูกผู้ใด
ลูกแม่นี่
ลูกผู้ใดฮู้อยู่บ่
ก็บ่รู้พอเพิ่น
บ่ฮู้พอเนาะแต่ว่างามเนาะ อีหล่ะ สวยเด้อพี่น้องลูกสาวเพิ่นสวยๆเนาะเชื่องๆนั่นแม่เพิ่นบักใหญ่40เท่าใดก็ล่ะ47เพิ่นเปิดไว้อันนั้นลูกสาวอีกผู้หนึงบ่
อันนั้นลูกครูเลย
ป้าดลูกผู้ป้าดเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องรูปหล่อ สุดหล่อเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องนี่ แข้งขาเพิ่นนี่บ่แม่โอ้นี่แม่นี่ โอ้แม่เพิ่นสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตแม่เพิ่นวงเขาพี่น้อง แม่วงเขากว้างเขาขั้นซ้อนเขาเอิ้น ตนโตดีสูงกับประมาณสูสีกันพี่น้องยาวอาหลาดเลยแม่เพิ่นพี่น้องนมดีพี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น เบิ่งแม่ตนโตดี งามวงเขาดี ลูกชายเพิ่นเลาะล่ะ <laughs> ลูกชายเพิ่นเต็มขนาด อันนี้นี่เบิ่งลอยอีหลีพี่น้อง ลอยอีหลีพี่น้องโอ้ย ลูกผู้ใดก็ล่ะ เบิ่มพันล้านเบิ่งหน้าเพิ่นก่อนพี่น้องลอยอีหลี โคมนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยก้อย47เท่ากัน ลูกผู้ราคาเท่ากันแต่ว่าลูกชายงามๆพี่น้องแม่ก็งามแม่ยังดีๆอยู่ยังสดๆอยู่พี่น้อง อันนั้นก็47โคมนั่นนี่ลูกสาวเพิ่นโคมนั่น อันนี้แม่เพิ่นลูกชายไปหาเลาะลูกชายดื้อลูกชายเบิ่มพันล้าน47ราคาเท่ากันพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ ห้อยก้อยทวัดบุรีเพิ่นได้มา2โคมฝากฟรีตอนน้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เบอร์โทรกับ088 070 2209เบอร์โทรห้อยก้อยพี่น้อง อ่ะผู้ใดสนใจโทรมาเนาะห้อยก้อยเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยก้อยมันหมานเด้อครับผม2โคมงามงามพี่น้องลูกชายเพิ่นรอ47ทอกันผู้ใดสนใจทบทวนเบอร์โทรอีกห้อยก้อยเอา
088
088
070
070
2209
2209พี่น้อง ใช่ก่อน โอเคอ่ะ มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายหลายเด้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่น งามนี่โคมนี่47ของหอยก้อยโคมนั่นก็47งามงาม
สีมัน ได้แห่งบ่ดอกเรามาไหนได้กับบ่ดำนะครับ
ขออนุญาตครับผม ลูกชายบ่หรือลูกสาว
ลูกชายครับ
ลูกชาย
ลูกสาวกับมีครับ
โอ้ยลูกชายเพิ่นซะมาปวดพี่น้องงามงามพี่น้องสีสันตนโต
ครับผม
เหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้อง
ขายใหญ่ขายใหญ่ครับ
เนาะตนโตดีครับเบิ่งที่ละพี่น้องรอๆ เปิดเท่าไหร่ลูกซ้ำนี่
เปิดไว้25,000ครับ
25,000พี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้
ได้ครับ
หน้าตารอดีสวยดีแข้งขาดีวัดพี่น้องอ่องข้อ3เซน โอ้มันสิใหญ่ไปหนาเนาะเบิ่งบักผ้าเพิ่นพี่น้องมันควายสิใหญ่ไปหนาแข้งขาดี25เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงกับบานดีพี่น้องเบิ่งดีต้นโตดีครับพูดอ่ะ สูง125ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้สูง128
โอ้28 29แล้วพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น เบิ่งพี่น้อง งาม ราคาพอพันเลยพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้เบิดเลยพี่น้องพูดอ่ะต้นโต25เนาะเปิดไว้25อัน
แม่สาวน้อยครับ
แม่สาวหน่อย โอ้ยเพิ่นมาโพดพี่น้องแม่สาวหน่อย
4,500ครับ
เท่าไรก่อ โอ้ยพี่น้องราคาพอต่อรองเบิด 14,500 ตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแต่ว่าโพนดีพี่น้องอ้างดีนี่อ้างดี เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลย แม่นี่ต่อไปราคาทอกันนี่พี่น้องนี่ทอกันเบิด 14,500 ทอกันเบิดนี่แม่นี่สีดีพี่น้องสีสันดีเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องพุ่นเบื้องหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องราคาทอกันเพิ่นได้ปลาลูกคอกมาฝากพี่ตอนน้อง จักแม่ จักแม่สี่แม่นี่พี่น้องพูดอ่ะ สี่แม่ราคาทอกัน อุ้ยเพิ่นได้มาจังไดพี่น้องมาเบิ่ง นี่สี่แม่พี่น้องตนโตทอกันเบิดเบิ่งตัวเดียวว่าแม่นแล้วเลยพี่น้อง เบิ่งตัวเดียวว่าแม่นแล้วเลยเนาะ โอ้ดีเบิดสีสันดีเบิดเพิ่นได้มาแต่จังไดคือโพดพี่น้อง ได้มาจากหม่องเดียวกันบ่นี่มันคือโพดเด้ ว่าแม่นฝาแฝด สี่โตทอกันราคาก็ทอกันพี่น้องสีสันเบิ่งตัวนี้แล้วหมู่เลยพี่น้อง โอ้ราคา 14,000 กับ 500เด้อพี่น้องโตหนึ่ง คันซื้อร่วมกันไปเขาคอกเขาค่ายเอาไปตั้งฟาร์ม ถือกว่านี้เนาะต่อรองได้หลายกว่านี้ โอเคเลยอันนี้หนุ่มหน่อย25เพิ่นเปิดไว้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098
098
849
849
0949
0949มาจาก
ห้อยยงนะโพบุรีรัมย์
ห้อยยงหน้าโพบุรีรัมย์เลยพี่น้องบุ้ยพี่น้องสุดยอดสุดยอด โอ้ยเพิ่นมาไก่จากบุรีรัมย์ห้อยพงบุรีรัมย์สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมชุดบักใหญ่ชุดตั้งฟาร์มได้ทั้งพ่อพันธุ์ได้ทั้งแม่พันธุ์พร้อมกันเลยโอเค อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้วครับพ่อสัก
พรสักขาย <laughs> มันแล้วพรสัก <coughs> ขออภัยพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องหน้าตาตนโตงามสีสันดีอ่างดีพี่น้องควายอ่างดี เนี่ยสูง103บ่ถึง3ปานใดเนาะ
แม่นครับ
นิดนึงขาด3อยู่พี่น้อง
แทกเบิ่งก็ได้ครับ
120
มันต้องแทก
ประมาณอ่ะแทกเบิ่งเพิ่น สิแทกให้เบิ่งนี่พี่น้อง
แต่ละเม็ดอยู่เลยเนาะ
<laughs>
โอ้แต่ละเม็ดจะโลดครับแต่ละเม็ด
โอ้
อะไรมากครับ
อ่ะ125บวกเนาะ
ครับผม
บวกอยู่ดอกพี่น้องบวกขึ้นไปหลายเติบอยู่เบิ่งบรรยากาศเบิ่งต้นโตหน้าตาสีสันอ่องข้ออัตลักษณ์ควายไทยเลยแข้งขาพี่น้องเดี๋ยวจึงสิไปเบิ่งทางนั้นเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 25,000ครับ
25,000เลยพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นสาวหน่อยเห็นแม่ใหญ่อยู่พี่น้องเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่เป็นตาเอาไปเขาคอกเขาค่ายมันต้นโตดีอ่างดีควายแนวนี้เขาเอิ้นว่าเลี้ยงลูกดีอ่างมันดีต้นโตก็ดีสีสันดีหน้าตาสวยพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาไหมเนาะเนาะหน้าตาสวย จนผมสงสัยจังว่าถาม โอเค25เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับผม
062
062
106
106
2546
2546เพิ่นมาจาก
กุดซุ่มครับห้อยเตืองครับผม
กุดชุ่มเนาะอ๋อหอยเติงกุดชุ่มมาจากทางเดียวกันพี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองเดี๋ยวสิว่าท่าน
ครับผม ครับผม
สวยดีขอบคุณหลายๆหมานครับผม
สวยครับ ครับผมครับผม
ฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ
ครับผมครับ
ห้อยพรศักดิ์หมานอีกแล้วสิบ่ โอ้สิไม่ผูกไว้ว่าซั่นปา เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายอ๋อตัวนี้ก็รอพี่น้องควายงามพี่น้อง ควายงามเพิ่นกำลังนี่อยู่ หน้าตาดีดีโอ้ย
ซื้อแตะกอนสองติดจีนมาเด้อ มาให้30,000งวดก่อนเขาให้
ขออนุญาตครับผม
อะไรลุง
บ่าวหน่อยเนาะ โอ้ยคือมารอที่พี่น้องควายรอควายงามพี่น้อง สวยดีสุนสนโตสีสันพี่น้อง ถ่ายเพิ่นงามหางเพิ่นงามพี่น้องเครื่องดี ขาแข้งขาดีเบิดสีสันดีเบิด ควายรอเขาเอิ้นสูงร้อยประมาณ25บวกคือกันพี่น้องต้น ร้อยเท่าไหร่ก่อน
ประมาณ125นี่
โอ้ประมาณ125เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้เลยพี่น้องพอพันธุ์อย่างเดียวเลยพูดอ่ะ แข้งขาดีสีสันดีเปิดเท่าไหร่ครับนี่25โอ้25,000พี่น้อง บักผูน้อยงามงามงามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง อ่ะ เอามาตัวเดียวป่ะครับ โอ้โคมนี่บ่เลือกแม่เดียว โอ้บักเถอะผมละว่าเป็นควายแม่ โอ้นี่บ่ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่29โอ้พี่น้องแม่ลูก29เด้พี่น้อง ลูกสาวเด้เนาะ โอ้ลูกผู้ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้29นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่น แม่ลูก นี่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณ130กว่าแม่เพิ่น29เด้พี่น้องแม่ลูกนี่29แม่ใหญ่เด้พี่น้องบนแม่หน่อยแม่ใหญ่อยู่พี่น้อง แม่ใหญ่เติบอยู่นะครับ29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่งามอยู่ นี่ลูกชายเพิ่น29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอเคเลยอันนี้25เนาะ25บักภูนั่นเลย
ก็ต่ออยู่
โอ้เพิ่นกำลังต่ออยู่เวียดกำลังต่อสายเหนือเนาะอ่ะตัวนี้สายพอพันขออนุญาตเบอร์โทรครับ
089
089
283
283
0733
0733เนาะโอเคเพิ่นมาจาก
ยโสธรครับ
บ้าน
อยู่ในยโสธรนะสมัย
นาสมัยเนาะบ้านนาสมัยพี่น้องตำบล
ตำบลนาสมัย
นาสมัยเลยพี่น้อง
เมืองยโส
เมืองยโสธรเฮาบักผูเนาะโอ้ลูกเบิ้มโอ้ลูกชายเบิ้มเนี่ยพี่น้องจังว่าผมว่าอยู่ต้นโตดีสีสันดีครับ ลูกเบิ้มพันล้านพี่น้องผู้ใดสนใจฝากมาตัวนี้ละน่าสนพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ อันเพิ่นฉีดว่าบๆนั่นเพิ่นให้ตัวใด <laughs> ฉีดเร็วคักว่าซั่นอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย <laughs> ย่างต่อพี่น้อง
มานี่ก็ลุกเลยนะนี่
ย่างมาทางควายจากว่าปีปทุม มหาสารคามเพิ่นได้มาเพิ่นหมานแน่แล้วว่าซั่นแต่ว่าเหลือแม่นี่แม่นี่แยกลูกมาเนาะ
จ้าผสมแล้วเด้
แม่บ้านๆผสมแล้วเพิ่นว่า ท้องแล้วเนาะท้องแล้ว
บ่ทันได้ตรวจค่ะ
เห็นบ่ทันได้ตรวจเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าแม่บ้านๆสูง125บวกพี่น้องต้นโตยาวแข้งขาดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายสายบ้านๆเฮาพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
19,500 19,500ฟังบ่ผิดค่ะ
ปา ดฟังบ่ผิดพี่น้องฟังบ่ผิด ควายบ่พอ20,000แม่บักใหญ่นี่พี่น้อง 19,500บ่พอ20,000พี่น้อง อุ้ยยังต่อรองได้จักหน่อยอยู่
ควายลูกแรกเพิ่งได้ลูกตัวเดียว
อ๋อเพิ่งได้ลูกตัวเดียวพี่น้องควายตัวนี้ควายสายบ้านๆเรา 19,500 โอ้ยพี่น้องราคาควาย
นี่15,000จ้ะ
นี่บ่ผู้น้อยนี่บ่ 15,000 บักผู้น้อยพี่น้องสูง125คือกันประมาณแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะอันนี้บ่แม่นึง
ตัวนี้15,500
ว้ายพี่น้อง
15,500
ว้ายควายถือของเพิ่นอีหลีตัวนี้พี่น้อง 15,500 สดๆอยู่เนาะแม่สาวเนาะนี่เนาะ
แม่สาว
แม่สาวอยู่พี่น้องนี่ 15,000 นี่
ขยับไป
โอ้ยพี่น้องงามอยู่เดี๋ยวผมเบิ่งกันได้พี่หน้าตาต้นโต 15,500 เพิ่นว่าอุ้ยพี่น้องสายบ้านๆเฮาแต่ว่างามอยู่ งามของเพิ่นเป็นตาซื้อของเพิ่นเนาะ โอเคของเพิ่นวงเขาก็ดีพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้แต่ว่าสายบ้านๆเฮาพี่น้อง 15,000 กับ 500เด้พี่น้องนี่แม่สาวตัวนี้พี่น้อง อุ้ยราคาควายอันนั้น 15,000 บ่
อันนี้15,000ค่ะ
5,000 เผือกว่าแม่นบ่
ต้นเผือกขายเหรอค่ะ
โอ้ขายเท่าไหร่เผือกนั่น
ขาย40,000กว่าเจ้าจ้ะ
โอ้บ่ โอ้พี่น้องเผือกเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตันดีอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093
093
668
668
9113
9113ห้อย
หอยสักเมืองว่าปี
สากเมืองว่าปีมหาสารคามตัวนี้บ่พอ20,000แม่บักใหญ่ใส่ไว้แล้วเอาไปประกันไว้พี่น้อง
บ่พอ 20,000จักโตค่ะ
19,000 กับ 500โอ้ผสมเผือกไว้แล้วป้าโทษพี่น้องเอาไปรุ่นเอาใส่ควายเผือกไว้พี่น้อง
สมค่อยเผือกไว้จ้ะ
สุดยอดสุดยอดอันนี้ 15,500 15,000 ซื่อๆอ่ะ ชุดนี้ชุดบักใหญ่มีแต่ควายถือๆขอบคุณหลายๆห้อยซัก ว่าปีปทุมเพิ่นได้มาพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้อง สายบ้านๆหลายเลยพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวสิไปสายควายงาม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม อ่ะ แม่ลูกบ่นี่ แม่ลูกบ่ตัวนี้เนาะโคมนี่เนาะ โคมนี่ ลูกชายคือควายแค่แต่ลูกชายเพิ่น
ไปยัง
ห้อยเวียดจมเลย <laughs> ห้อยเวียดจมยังเนาะ
จมไปแล้ว
จมไปแล้วโอ้ยควายแม่ตัวนี้ว่าผิดโอ้ยลูกสาวเพิ่นตัวนี้พี่น้องลูกสาวเพิ่น นั่นแม่เพิ่นบ้านๆเปิดเท่าไหร่โคมนี่
94
จะนะ
เท่าไหร่ก่อน
24,000
24,000 สองตัวเด้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูง127ได้อยู่พี่น้องประมาณ127เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง อ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องเพิ่น127ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง ยังสดๆอยู่เด้พี่น้องแม่เพิ่นยังสดๆลูกสาวเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเท่านั้นล่ะลูกสาวเพิ่นลูกแรกอยู่เนาะสดๆอยู่พี่น้อง เปิดกับราคาเบาครับพี่น้องราคาถูกๆเลยพี่น้อง อ่ะนั่นแม่นต่อบ่ต่อไปอยู่บ่แม่นเนาะ ตัวนี้แม่แยกลูกเนาะ แยกลูกมาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
17,500
เฮ้ย
17,500
ว้ายพี่น้อง ผมจนได้ว่า 17,500 พะนะโอ้ยพี่น้องควายแม่นี่ โอ้ย17,500พี่น้องแม่แยกลูกมาพี่น้อง โอ้ยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ สองตัว กับแยกลูกมาเพิ่นเปิดมีแต่ถึกๆพี่น้องราคาต่อรองกันได้จักหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นมาจากไสครับ
จาก เสลภูมิเนี่ย
อ๋อเสรภูมิแถวราชภัฏร้อยเอ็ดเฮา แม่ลูกทบทวนราคา24ตัวผู้อ๋อตัวผู้มันว่าแยกลูกมานี่
17,500
17,500พี่น้องเบ้ยราคาควายอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
085
085
136
136
362
3621พี่น้องแม่ลูก24แยกแม่แยกลูกมา17,500ผู้ใดสนใจตัวใดหรือต่อใส่กัน ทั้ง3ตัวชุดนี้แห้งถือขออนุญาต เบอร์โทรเพิ่นแล้วฝากแล้วขายพ่อแม่พี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ เอาไปทั้ง3ตัวแห้งถือเพิ่นว่าเนาะต่อรองได้จักหน่อยเนาะแต่ว่าขนเอาเองเพิ่นว่าคันมันถือเนี่ย <laughs> มันถืออีหลีเด้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ งามของเพิ่นอยู่พี่น้องแม่บ้านๆลูกสาวเพิ่นบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าราคาถูกแฮงพี่น้อง24ราคาตัวนั้น17,500เพิ่นเปิดไว้แยกลูกมา อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาต่อรองเด้อพี่น้องต่อรองเอาผู้ใดอยากได้ก็ต่อรองเอา อย่างต่อพี่น้องเรื่องบรรยากาศมื้อนี้บ้านสว่าง ชาแนลมาสายบ้านๆเฮาก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิไปสายสวยงามฝากคลิปที่2ด้วยนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจควายสิเอาไปเลี้ยงอันนี้คือมาสายบ้านๆเฮาก่อนสายถูกๆพี่น้องสายควายถูก เดี๋ยวจังสิไปสายควายงามนะขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันคลิปแรกสำหรับมื้อนี้พบกับพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ